One, two.
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำทรงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามหาแสงใจแต่สุดท้ายดันมาเกยตื้นน้ำตายจงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมจึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ว่าฉันนั้นเป็นวาฬที่เกย กลืนน้ำตายใจสลายและลงไปใต้ทะเล
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูมิ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ และคุณครูฝนค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสาธิต Knowledge ค่ะ เป็นรายการที่มีกิจกรรมสนุกๆและเก็บความรู้ให้เด็กๆได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณครู KG2 กันค่ะ
ค่ะ แล้วเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับโปรเจกต์ในการเรียนการสอนในสัปดาห์ที่ 7 8 และ 9 กันนะคะ ว่าคุณครูแต่ละท่านนั้นน่ะจะมีกิจกรรมมีเรื่องเล่าอะไรมาเล่าให้เด็กๆฟังกันบ้างค่ะ ขอเชิญคุณครูไม้ คุณครูโอและคุณครูน้ำได้เลยค่ะ สวัสดีคุณครูทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอเชิญนั่งก่อนค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์คุณครูทั้ง 3 ท่านกันค่ะ โดยเริ่มจากคุณครูไม้นะคะ สวัสดีค่ะคุณครูไม้ วันนี้คุณครูไม้มีโปรเจกต์อะไรมานำเสนอเด็กๆบ้างคะ
ค่ะโปรเจกต์ของห้อง KG2 Class 1 นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องสับปะรดกันค่ะ เด็กๆเคยทานกันไหมเอ่ย แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าสับปะรดเนี่ยมีกี่สายพันธุ์ มีอะไรบ้าง มีรสชาติแบบไหน มีรูปร่างแบบไหน และสับปะรดทำอะไรได้อีก เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมกันค่ะ
น่าสนใจมากๆเลยค่ะคุณครูไม้ต่อไปนะคะ คุณครูโอ๊ตค่ะมีโปรเจกต์อะไรมานำเสนอเด็กๆบ้างคะ
ครับสำหรับห้อง KG2 Class 2 นะครับ ห้องเราจะมีโปรเจกต์แตงโมครับโค้ชเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องเคยทานแตงโมแน่นอนนะครับ แตงโมไม่ได้มีแค่เฉพาะสีแดงสีเดียวนะ แตงโมมีหลายสีมีหลายพันธุ์ แล้วก็แตงโมมีประโยชน์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันว่าประโยชน์ของแตงโมนั้นมีอะไรนะครับ
โอ้โห โปรเจกต์ของคุณครูโอ๊ตนี่น่าติดตามมากๆเลยนะคะ ต่อไปคุณครูน้ำนะคะ
ค่ะสำหรับ KG2 Class T นะคะ เราก็จะมาเรียนโปรเจกต์เกี่ยวกับขนมปังนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆต้องรู้จักแน่นอน เพราะว่าเราเห็นทุกเช้าเลย แล้วบางคนก็ทานทุกเช้า แต่เด็กๆรู้ไหมว่าวิธีการทำหรือว่าขั้นตอนการทำเนี้ยเขาทำอย่างไรนะคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้แล้วก็ค้นคว้าหาข้อมูลไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะโปรเจกต์ของคุณครูน้ำน่าสนใจมากเลยนะคะเด็กๆ คุณครูฝนก็ชอบทานขนมปังเหมือนกันค่ะ โปรเจกต์นี้เด็กๆจะต้องชอบแน่นอนค่ะ ค่ะ และทั้ง 3 โปรเจกต์นะคะที่คุณครูเอามาฝากช่างน่าสนใจจริงๆเลย และผู้ปกครองและเด็กๆ ยังสามารถติดตามพวกเราใน episode หน้าได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วไว้พบกันใหม่ episode หน้าค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
คุณน้ำค่ะ
ครูเตยค่ะ
ครูมิ้งค่ะ
โค้ดครับ
ครูฟ้าค่ะ
ครูไม้ค่ะ
ครูฝนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับกิจกรรมที่คุณครูเอามาฝากในวันนี้ สนุกกันไหมเอ่ย เดี๋ยวยังไงเรามาพบกันใหม่กับกิจกรรมหน้านะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบ
ย
บ๊ายบา
าย
ย